วันนี้มากับเจ้า Toyota Hilux Tiger นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวนี้เป็นกระบะแคปยกสูงครับผม เป็นกระบะ โฟร์ wheel นะครับ ปี สองพันหนึ่ง ครับ เราไม่รอช้าพูดพร่ำทำเพลงครับผม มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับ สภาพตามการใช้งานมีหมองเล็กน้อย แต่สามารถขัดให้ใหม่ได้ และมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ครับผม ดูรวมๆแล้วทำให้หล่อเหลาเอาการเลยครับ เส้นสายบนฝากระโปรง ลอนสันสอดรับกลับกระจังหน้านะครับทำให้ดูลงตัว ถัดมาที่ด้านข้างนะครับ จะเห็นล้ออัลลอยตรงรุ่นนะครับ พร้อมยางขนาดใหญ่ครับผม และมีโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับ เพื่อรองรับการใส่ล้อและยางที่ใหญ่ขึ้น บันไดข้างติดตั้งมาให้นะครับผม เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการขึ้นลงรถ เนื่องจากเป็นรถที่ค่อนข้างสูง กระจกมองข้างและมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมครับผม ไฟเลี้ยวมุมและสติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่ครบครับ และกันสาดติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มครับ มากันที่ด้านท้ายครับ มือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมครับ โคมไฟท้ายไม่มีแตกร้าวครับ ผมสภาพยังคงเดิม แต่คันนี้ไม่มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้นะครับ สามารถหาซื้อและติดตั้งเองได้เลยครับ กระจกทุกบานติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วนะครับ กระจกบานหลังมีไล่ฝ้าครับ เปิดประตูมานะครับ จะเห็นว่าเบาะได้เป็นเบาะแบบปรับแมนนวลนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ ส่วนเบาะแคปจะเป็นเบาะหุ้มหนังครับ ภายในสะอาดครับผม พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบสีฟ้า มีแสดงวัดรอบวัดความเร็ววัดน้ำมันเชื้อเพลิง และวัดอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ส่วนวัดระยะทางจะเป็นแบบจอดิจิตอลนะครับ คันนี้วิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่ากิโลเมตรครับ และคันนี้เป็นเกียร์แบบธรรมดา ห้า สปีดนะครับ ผมพร้อมด้วยเกียร์ โฟร์ wheel นะครับ โฟร์ High โฟร์ Low ใช้งานได้ปกติครับ ส่วนเครื่องเล่นคันนี้จะเป็นจอบ สอง ดินนะครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ มือหมุนใช้งานง่ายครับ ช่องเก็บของสามารถล็อกได้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล common rail ดี โฟร์ ดี มีเทอร์โบครับ แรงสั่งได้ดั่งใจ และรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานครับผม ซื้อไปใช้งานไม่มีผิดหวังครับ และรถคันนี้ขายตามสภาพนะครับ ผมราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถอยู่จังหวัดโคราชครับ หากสนใจจะมีรายละเอียดและเบอร์โทร อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ